สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานักเรียนโรงเรียนวัดร้องวัวแดงศรีจันทร์วิทยาคารจะมานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับวัดร้องวัวแดง ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์บริเวณโรงเรียนค่ะ
เดี๋ยวรู้ไหมครับว่าวัดร้องวัวแดงของเราสร้างขึ้นมาปีไหน
รู้ครับวัดร้องวัวแดงของเราสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2303 ถ้านับมาถึงปีพุทธศักราชปัจจุบันก็คือปี 2566 ก็จะมีอายุถึง 263 ปีเลยนะครับ
เท่าที่เราหาข้อมูลมาได้ในพ.ศ.ดังกล่าว ประเทศไทยของเราอยู่ในยุคกรุงศรีอยุธยา ราชวงศ์บ้านภูหลวง และเป็นรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าเอกทัตหรือสมเด็จพระที่นั่ง สุริยาตอมรินทร์ครับ
ถือได้ว่าวัดร้องวัวแดงของเราเป็นวัดที่เก่าแก่วัดหนึ่งเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ
ถ้าเทียบเป็นปีศักราชที่เรียนมาในวิชาประวัติศาสตร์แล้ว วัดร้องวัวแดงจะก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2303 หรือว่าคริสตศักราช 1760 หรือว่าจุลศักราช 1121 หรือว่ามหาศักราช 1682 ค่ะ
แล้วสมายรู้ไหมคะว่าทำไมเราต้องเรียกว่าวัดร้องวัวแดง วัวแดงมันร้องเสียงดังหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ ตามคำเล่าขานของผู้เฒ่าผู้แก่ได้บันทึกเป็นหลักฐานสืบกันมาว่า สถานที่ตั้งวัดและหมู่บ้านในปัจจุบันนี้ เดิมเป็นร่องน้ำลำธารไหลจากภูเขา ร่องน้ำนี้จะมีน้ำสะอาดไหลอยู่ตลอดเวลา จึงเป็นที่อยู่ที่อาศัยและที่หากินของกลุ่มฝูงวัวกระทิงแดง
อ๋อ ถ้างั้นร้องก็มาจากคำว่าล่องที่หมายถึงร่องน้ำ ส่วนวัวแดงก็หมายถึงกลุ่มฝูงวัวกระทิงแดง พอเอามารวมกันก็กลายเป็นร้องวัวแดง ที่เป็นชื่อวัดและชื่อตำบลของพวกเราใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วแอลรู้ไหมคะว่าใครเป็นคนสร้างวัดร้องวัวแดงนี้ขึ้นมา
รู้ค่ะ ชาวบ้านร่วมกันสร้างชื่อวัดตามชื่อหมู่บ้านว่า วัดร้องวัวแดง โดยมีครูบาเจ้าคันธะเป็นประธานสร้างวัดขึ้นมาค่ะ เมื่อครูบาเจ้าคันธะมรณภาพ ก็มีครูบาเจ้าธาริยะธาริโยมาพัฒนาวัดต่อค่ะ
แล้วโรงเรียนของเราเกี่ยวข้องกับวัดร้องวัวแดงยังไงเหรอคะ เมื่อปีพ.ศ. 2492 พระอินปัน ปันทิโต พระครูธรรมบัณฑิต นามสกุลจานศรี ร่วมกับคุณพ่อเท้ง จันทราศักดิ์ สร้างโรงเรียนประชาบาลสองชั้น ทำด้วยไม้สัก และเพื่อรำลึกถึงพระคุณผู้ก่อตั้งโรงเรียน จึงเรียกชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนวัดร้องวัวแดงศรีจันทร์วิทยาคาร โดยเอาคำว่าศรีซึ่งเป็นนามสกุลเดิมของหลวงพ่อพระครูธรรมบัณฑิต รวมกับคำว่าจันทร์ซึ่งก็เป็นนามสกุลของคุณพ่อเท้งนั่นเองค่ะ
แพรรู้ไหมครับ ว่าที่วัดร้องวัวแดงของเรา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใครผ่านไปผ่านมา ก็จะต้องมากราบไหว้
รู้ค่ะ องค์หลวงพ่อสมปรารถนาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ องค์หลวงพ่อสมปรารถนา เป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่มาก ตามตำนานสร้างแรกประมาณ700กว่าปีแล้ว
ทางวัดได้สร้างจำลองจากองค์จริงเป็นพระประธาน หน้าตักกว้าง 39 นิ้ว ปัจจุบันได้ประดิษฐาน ณ วัดร้องวัวแดง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อภินิหารของหลวงพ่อสมปรารถนา จะบันดาลให้แก่ผู้ที่มีจิตศรัทธาและความเชื่อมั่นในบุญกุศล โดยเฉพาะผู้ที่มีศีลธรรมอยู่ในใจ ได้ประสบความสำเร็จ สมปรารถนาของตนเองครับ
ไปไหว้องค์หลวงพ่อสมปรารถนากันเถอะค่ะ
คำขวัญวัดร้องวัวแดง วัดร้องวัวแดงจัดงานยิ่ง ถ้าทุกสิ่งสะอาดตา วัดร้องวัวแดงสะอาดตา ชาวประชาสะอาดใจ สะอาดวัด สะอาดบ้านเจริญทั่ว สะอาดตัวสะอาดใจเจริญสุข
ปัจจุบันเจ้าอาวาสวัดร้องวัวแดงคือ พ่อครูวิมล ญาณประยุทธ์ ด็อกเตอร์ ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดร้องวัวแดงรูปที่ 5 และเป็นเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงรูปที่ 11
วัดพัฒนาดีเด่นคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ ปี 2535 วัดพัฒนาตัวอย่างกรมการศาสนา กระทรวงศึกษาธิการ ปี 2543 วัดพัฒนาดีเด่น สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ปี 2546
เสนาสนะภายในวัดร้องวัวแดงมีมากมายเลยครับ เช่น ศูนย์เผยแผ่ธรรม 80 ปี ธรรมโกศล ศาลาสามัคคี องค์พระปฐมเปิดโลก องค์หลวงพ่อสมปรารถนา องค์พระพุทธ สีหิงค์ ส่วนพุทธยันตี วรณัฐอัศกุลโกวิท องค์พระเจดีย์มิ่งมงคลศรีสยาม 168 พระวิหาร องค์พระพุทธมิ่งมงคล ซึ่งองค์พระประธานก็จะอยู่ในวิหารนี้ครับ
กุฏิสงฆ์ 99 ปี ธรรมบัณฑิต หอพระไตรปิฎก กุฏิสงฆ์ 60 ปี ญาณประยุทธ์ หอระฆัง รวมพลคนบุญ
จริงๆ ยังมีเสนาสนะอีกมากเลยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าวัดร้องวัวแดงของเรามีอะไรน่าสนใจอีก แวะมาได้ที่ หมู่ 3 ตำบลร้องวัวแดง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ถ้ากลัวหลงให้หาใน Google Map แล้วปักหมุดว่าวัดร้องวัวแดงได้เลยค่ะ รับรองไม่หลงแน่นอน
วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัดร้องวัวแดงและโรงเรียนของเรามากมายเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ จริงๆ ประวัติศาสตร์เป็นเรื่องที่น่าสนุกมากเลยนะคะ ยิ่งเป็นประวัติศาสตร์ใกล้ตัวเลยยิ่งน่าค้นหาเข้าไปอีกค่ะ
งั้นครั้งหน้าเราลองไปหาประวัติของวัดในตำบลร้องวัวแดงกันนะคะ
ได้สิ งั้นพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเฮ้ยไม่ใช่ผิดวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ วัดร้องวัวแดง และโรงเรียนของเรา
เราสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2500จำไม่ได้คุณ
เธอรู้ไหมครับว่าวัดร้องวัวแดงของเราสร้างขึ้นเมื่อปี
รู้ครับวัดร้องวัวแดงของเราสร้างขึ้นมา
เธอรู้ไหมครับว่าวัดร้องวัวแดงของเราสร้างขึ้นเมื่อปี ไอชิวะ อย่าหัวเราะดิ เธอรู้ไหมครับว่าวัดร้องวัวแดง
ของผู้เฒ่าผู้แก่ได้สืบ
เช่น ศูนย์เผยแผ่ธรรม 80 ปี ธรรมโกศล ส่วน เอ้ย โอ้ยผมลืมอะไรหมอพูดนี่คิดอะไรวะ
หอพระไตรกุฏิสงฆ์
ธรรมบัณฑิต
ธรรมบัณฑิต60 ปี ญาณประยุทธ์ หอพระไตรเอ้ย หอ
กุฏิสงฆ์
วัดพัฒนาดีเด่น สำนักงานพระพุทธเด่น สำนักงานพระพุทธเด่น สำนักงานพระพุทธ
และหมู่บ้านในปัจจุบันนี้ เดิมได้เป็น ครูขาเอาไม้ได้ก่อน
ถึงร่องน้ำส่วนวัวแดง ก็มาจากคำว่า
ครูขาเอาไม้ได้ก่อนที่ตั้งวัดนี้
สามารถ
นี่เราจะพาไปที่วัดกันนะคะทุกคน
เฮ้ยเห็นไหมเฮ้ยก็อยากมีส่วนร่วม
ตัวเตี้ยยังไม่อยากมีส่วนร่วมอีก ไปหอยไปไหนก่อนวะ
ไปหา
วันนี้เราจะไปถ่ายงานอันดับหนึ่งนะคะทุกคน
อันดับหนึ่งเลยเหรอ
ที่ไหนก็ไม่รู้นะคะทุกคน ผมว่านั่นแหละ
เอ้ยอย่าผลักกันสิ
เราต้องมาเป็นกลุ่มนะคะทุกคนถ้าไม่อย่างนั้นมันไม่ได้นะคะ
จะมีเสือขย้ำหมูครับ
นะคะทุกคน
เสือขย้ำหมู
เราต้องเดินไปแบบริมตลิ่งก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ นายไปริมร้อนมากนายไปริมร้อนมาก นายไปริมร้อน มาก นายไปริมร้อนมาก